สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวอีกแล้วนะคะ เข้าครัวนี่ยังได้หนังหมูอันนี้หนังหมูหนังหมูหนังหมูเลยจ้าเนี่ยหนังหมูไม่มีมันไม่มีอะไรหนังหมูล้วนๆแบบนี้จ้ะไปได้มา ได้มาแล้วก็ทำยังไงสาวไทยจะต้มค่ะ แกะออกเขาจะมีเป็นแพ็คแบบนี้นะจ๊ะแกะออกแบบนี้เลยค่ะแกะออกแล้วก็เอามาล้างอีกทีนึงนะคะต้มน้ำไว้แล้วค่ะ ต้มน้ำเดือดๆค่ะไว้แล้วเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยหนังหมูเลยค่ะเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบนี้เนี่ยสองสามหนังเลยจ้ะเนี่ย เขาจะมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะล้างก่อนนะคะเดี๋ยวจะตัด ตัดออกก่อนค่ะเพราะมันแผ่นใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวมันจะล้นหม้อตัดเลยค่ะเอากรรไกรตัด นี่จ้ะ ตัดแบบนี้เลยเพราะว่าแผ่นเขาใหญ่แต่เวลาเราเอาไปต้มในน้ำเดือดๆน้ำหม้อที่เขาเดือดไปแล้วเราต้มน้ำไว้เลยนะคะใส่เกลือลงไปแต่พอดีสาวผู้ไทยได้ ต้ม น้ำซุปไว้แล้วก็เลยใส่น้ำซุปอันเดิมเลยจ้ะนี่จ้ะตัดไว้แบบนี้เลยค่ะ ตัดแบบนี้นะคะแล้วก็ล้างน้ำจะล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าค่ะ ถ้ามีน้ำส้มสายชูก็ล้างน้ำส้มสายชูแต่สาวผู้ไทยก็ มีอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีไหมอ่าล้างน้ำเปล่าแบบนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยล้างน้ำส้มสายชูตามทีหลังก็ได้ค่ะ เนี่ยหนังหมูแล้วค่ะเราเอาไว้ทำเมนูหลายต่อไปจะทำยำทำอะไรแต่เราจะต้มไว้ก่อนแล้วค่อยหั่น เดี๋ยวอันนี้คือวิธีการต้มล้างล้างสองน้ำสามน้ำนี่แหละค่ะ อืม มือนี่แหละค่ะเศร้าบุกเลยค่ะง่ายดีโอเค แบบนี้เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะเอาน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูอยู่ไหนเอาน้ำส้มสายชูล้างนิดหน่อย น้ำส้มสายชูก็หาซื้อได้ง่ายจ้ะที่นี่ก็ นี่จ้ะ จะใส่น้ำส้มสายชู เดี๋ยว หนึ่งฝา หนึ่งฝาพอค่ะอย่าใส่หลายมันเปลือง <laughs> ใส่หลายมันเปลือง <laughs> ใส่หนึ่งฝา จบค่ะแล้วก็ แบบนี้แล้วจ้ะขยำ ล้างคาวจ้ะ น้ำส้มสายชูเนี่ยดับกลิ่นคาวได้ดีแล้วก็สะอาดนี่จ้ะ แบบนี้ค่ะ เราจะขยำแบบนี้เลย นี่จ้ะ ครัวสาวผู้ไทยจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ขยำเลยค่ะ ขยำแบบนี้ นี่จ้ะเขาก็จะออกเป็นสีสวยอะ่ะ พอดูกน้ำส้มสายชูนะเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวงามเลยจ้ะเนี่ยแล้วก็จะขยำแบบนี้เลยค่ะก่อนที่จะเอาไปต้ม ขั้นตอนล้างรอน้ำเดือด นี่จ้ะเนี่ยเขาก็จะ เวลาเราน้ำล้างน้ำส้มสายชู หนังหมูเขาจะสวย เขาจะออกเป็นสีขาวสวยเลยจ้ะ น้ำส้มสายชูเนี่ย ล้างได้ทุกอย่างที่เป็นของคาว เนาะ พวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เราจะล้างแบบนี้เนาะนี่ขยำแบบนี้จ้ะ ขยำให้มันสะอาดสะอาดนิดนึงแล้วก็เอาน้ำเปล่า ล้างเลยค่ะเห็นไหมน้ำเปล่าล้างประมาณสองสามน้ำก่อนที่จะเอาไปต้ม ล้างจนน้ำสะอาดเลยจ้ะ จ้ะ นะเขาจะขาวเลยเห็นไหม แผ่นเขาจะขาวเลย เขาจะขาวขึ้นมาเลยถ้าโดนน้ำส้มสายชู ทำความสะอาดได้ดีเยี่ยมเป็นสีเลยจ้ะน้ำส้มสายชูติดบ้านไว้นะคะ ติด เกล็ดเล็กๆน้อยๆเอามาฝากจ้าจากครัวสาวภูไทสะใภ้สวีเดนบ่ได้เก่งอีหยังดอกจ้า คู่พักรักจำมาอีกที่หนึ่งคือกัน <laughs> เป็น พอดีเป็นคนชอบทำอาหาร ชอบทำค่ะแต่ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะแบบสูตรสูตรตัวเองอะแม่ <laughs> อ่ากับข้าวกับข้าวเนี่ยมันเป็นสูตรของใครของมันเนาะไม่ได้ตายตัวเด้อค่ะเด้อ เนี่ยล้างจากสามน้ำสี่น้ำพุ่นละจ้า มานี้จ้ะล้างสามน้ำสี่น้ำเลยโอเค ได้แล้วประมาณนี้นะคะ นี่ เขาก็สะอาดแล้วค่ะแล้วก็เอาไปลงหม้อได้เลย แล้วก็พักไว้แบบนี้ก่อน นี่นะคะ เนี่ยเอาไปลงหม้อ แป๊บนึงนะคะ ไปลงหม้อได้เลยน้ำก็เดือดแล้ว น้ำต้มก็ไม่ได้ยากค่ะถ้าไม่มีน้ำซุปน้ำอะไรเหมือนสาวผู้ไทยก็ต้มใส่นี่จากขั้วสาวผู้ไทยมันสีเลี้ยวท่ามแบบนี้